เป็นแถวก็ไม่แถว
ไหนกล้องอ่ะ
ไหนกล้องนี่เล่นไปแล้วยังไม่
ไม่เห็นจะไม่เห็นพี่
โอ้นี่เบื้องหลังเรายันนี่เหรอ
นี่นี่กล้องถือไฟด้วยไหม
จะถ่ายตอนหลับแบบบ้านเอ้ย
ไว้ครับคุณป๋องครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาสำรวจบ้านร้างแห่งนี้ได้ข่าวว่าเฮี้ยนมากเลยนะฮะ
มากค่ะ
เดี๋ยวเราควรเอาแฟลชมาไว้ข้างหลังแล้วเอาไฟ
อ๋อนั่นบ้านเหรอนั่นถือไปเลย
คนถือคนถือ
ห้องน้ำนี่อ้าวทำที่ได้
เรื่องเมื่อวานพี่กันเขาไม่ถ่ายให้ไหมเออใช่พี่กันบอกว่าเพิ่งได้หนึ่งส่วนสี่ของเรื่องเองใช่ มา
ก็ไม่เป็นไรก็
แม่งเหมือนเฮ้ยเอาตรงนี้เลยเหรอเดินเล่าพี่ป๋องมากเลยค่ะเหมือนพี่ป๋องมากเลยเหมือนพี่ป๋องมากเลย ไปนั่งฟังไม่ได้ค่อยเล่าค่อยเล่า
เราเดิน
นี่นะครับ
ไปไปเดินเดิน
เราก็
รีบกันเราเดินช้าเกินไปรีบเดินเถอะ
บรรยากาศค่อนข้างจะน่ากลัวมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีไฟเลยแม้แต่หลอดเดียวไม่มีไฟเลยแม้แต่หลอดเดียวไม่มีไฟเลยแม้แต่หลอดเดียว
เส้นทางที่เราเดินต่อไปนั้น ช่างเปรี่ยวเหลือเกิน
อย่าเดินแตกแถวนะฮะอย่าเดินแตกแถวนะฮะอย่าเดินแตกแถวนะฮะ
อย่าเดินแปลกแถว
พอแล้วยังทำไมการ์ดได้เยอะจัง
format
เอาออกเรื่อย
format มาแล้ว
เหนื่อยไหม
ๆไม่เหนื่อยเลย
เห็นเห็นหรอ
<laughs>